เดี๋ยวสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน AniPhobia โรคกลัวอนิเมะนะ ชื่อเกม นี่เคยเล่นอยู่รอบหนึ่งกำลังหาอะไรเล่นอยู่เจอแบบนี้พอดีลองกลับมาเล่นหน่อยมันอัปเดตพอดีมั้งนานแล้วแหละ ตอนนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะใครกลัวอนิเมะหรือเปล่ากลัวอนิเมะ girl อนิเมะ boys อะไรงั้นไงใครกลัวอนิเมะต้อง อย่าเล่นเกมนี้ฮะอย่าเล่นเกมนี้ฮะโลกอนิเมะจะหลอกหลอนคุณนะจ๊ะไหนลืมละมาเล่นไงบ้างอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ What เฮ้ยวินเชสเตอร์เหรอจริงปะโว้ยโคบามาซื้อปืนหน่อยฮะมิซ่าอุส Desert Eagle ซื้อมาเนี่ยฮะรอหาอะไรไปเดี๋ยวฮะไปเริ่มเดี๋ยวไหนไปไงอ่ะไปเมืองแล้วกันเกิดฮะโอ้มืดจัดๆมีไฟฉายไหมนี่ไงนี่แหละมันเก็บไงอ๋อคลิกวิทยุเสียวินเชสเตอร์1กระบอกโคบา1 1911กระบอกหนึ่งโคล่า1ขวดได้อยู่มั้งเฮ้ยเสียงปืนไม่มีรถเลยเหรอไปเดี๋ยวมันบอกว่าเกิดที่เมืองทำไมมาเกิดที่ชานเมืองวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้จักเปล่าอีธานวินเทอร์โอ้ยโอ้ยอุ้ยสะดุ้งหมด ใครโลกใครเป็นคนกลัวอนิเมะไม่ควรเล่นเกมนี้นะ เอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยอสุกะ เฮ้ยไผ่วะ เฮ้ยโฮโลไลท์เปล่า เฮ้ยเลิฟไลท์ เสียงปืน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เข้าไม่ได้เหรอ โอ้มันเข้าไม่ได้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย Zero Two ไอหาปืนของเล่น แม่งวินเชสเตอร์เป็นของเล่น แล้วมืดชิบหาย เบอร์เกอร์หนึ่ง กินก่อน โอบา นายวันวันเอ้ย1911เฮ้ยรถนี้ขับได้อยู่ ฮะอะไรวะ เฮ้ย เคโอป่ะ ชุดเหมือนเคองเลย หาเพิ่มครับหาของเพิ่ม ต้องหาปืนเพิ่มด้วยตอนนี้ สแปม ของเยอะจัดตอนนี้แต่กระสุนไม่เยอะตอนนี้ มี1911อยู่ กี่นัดวะไม่ถึง40นัดอะ Desert Eagle เหลือแม็กนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ โอ้ย โอ้ยคิดอะไรวะเฮ้ยยิงกูโอ้ โอ้เจ็บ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 สัตว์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  โอ้ยเชี่ย เชี่ย ไอ้ห่ำเอ้ย ไปไหนดีวะ ไปไหนกัน ลงไปไหนวะมีอะไรอ่ะ ค่ายทหารเหรอ โอ้ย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  ศีรษะครับผมศีรษะ ฮิมิโกะโทกะ ลูกซองหัก โอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่กดตันป่ะนี่กดตันนี่กดตัน เฮ้ยเหี้ยซองหักอันนึง วิน เฮ้ยวินเชสยิงวะวินเชสอันจริงอันนี้ไม่ปลอม อุ้ย ไอ้สัตว์มาดิวะ เฮ้ย แม่งยุคคาร์บอยเลย กูเล่นเลดเดดปะเนี่ย เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ จุยเว้ยอันนี้น้ำหมักพระเชง เหล้าเอามา อุ้ย ผมไม่ได้มาขี้ๆนะครับน้อง เฮ้ย อาสกาอาสกาอาสกา
たまには敵の居場所を突き止めて攻めに行ったらどうなの？
โอ้ยโอ้ยโอ้ เอ้ยโคตรเจ็บ เหี้ยอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยโคมิซัง โคมิ โคมิครับโคมิ ไป พาไปเลยครับผม เฮ้ยคุณยอ เร็วๆ ดีกว่า จะไปไม่ลากันหน่อยเหรอ ชนต้นไม้ เอ้ยตามเข้าไปเดี๋ยว ไอ้เหี้ยแม่งหมู่บ้านไม่ไกลนี่หว่า แล้วขับอ้อมไปไหนวะ เฮ้ยมาเดี๋ยวใช้วินเอา ซ่อมมันนี้ M1 M1 เอาไป ซ่อมมันนี้อ๋อ เหมือนสไนป์ป่ะ มา ก็ขวดเลือด ไว้งี้ มาดิ รออะไรครับจ่า เชี่ยโอ้ยเหี้ยอะไรวะ นี่อะไรครับ โอ้ขับไม่ได้โอ้ยอะไรอะ โอ้ย วิ่งไปไหนคนเธอ โอ้ยชนต้องไปหายาเพิ่มแล้วแม่งไม่มีแล้ว เฮ้ยอะไรอะ แปะเลย เฮ้ยเชี่ย อู้อู้ เกือบละโคตรเจ็บ หายาก่อน เฮ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรมันถืออะไรวะ ถืออะไร โอ้ โอ้ยเหี้ย มีอาหารไหม แขนโผล่เราอะ โอ้ ไอ้เชี่ย เจ็บเหี้ยๆ กระสุนลูกซอง ไม่ใช่ โคตรเจ็บสัตว์โคตรเจ็บโคตรเจ็บ เฮ้ยวาคุริ วาคุริ เอ้ยนึกว่าคน นี่หลังโจรปะเนี่ย ไม่มีอาหารเลย ไปด้วย เอ้ยกระสุนหรือจะนั้นอะไรเยอะ เฮ้ยขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เว้ยได้ฮอขี่แล้วเว้ยไปละ กองทัพไอ้เนี่ยแล้วฮอหาอะไรไม่มีไปพอดวะ ไปมาละ ไป let's go โอ้โคตรไวอะโคตรไวอะ เฮ้ยเหี้ยชิบหาย โอ้ย โอ้ย เฉย แม่งรถเลอะ เชี่ยไอ้แม่งทะลุบ้านได้ไงวะ เพื่อนขับฮอลงมาหน่อย โอ้ยเชี่ย เอ้ยเพื่อน เพื่อนเอ้ย เฮ้ยเพื่อน เพื่อนทำร้าย อุ้ย โอ้ย รถเลอะ เฮ้ยกระสุนหมด เฮ้ยไป โอ้ยโดนตุ๋ยแม่งโดน The World โอเคผมสนุกไหมฮะวันนี้ ได้กลับมาเล่นก็เพลินๆดีเหมือนกันนะถ้าใครอยากเล่นก็ลองมาเล่นดูฮะ AniPhobia นะ สำหรับคนไม่กลัวอนิเมะนะ ใครกลัวอนิเมะไม่ควรเล่นเกมนี้ โอเคฮะสำหรับวันนี้นี่ ต้องไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าฮะบ๊ายบาย